หลาดเพื่อคนประหลาดมาสิ มากับพวกเรา สู่ friendsCraft Mysterious High School
ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปที่ได้ไล่อยู่ที่เธอในวันนี้ บอกกับตัวเองอยู่เป็นประจำว่ายังมีคนที่รักเพราะว่าสิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้ฉันอย่าปล่อยให้มันต้องพังผ่านความยากเย็นมาตั้งกี่รอบอย่ามัวแต่อธิษฐานทิ้งคำน้ำตาเอาไว้ข้างหลังอย่ามัวแต่เสียเวลา
บ้านแม่มดมันสูงแค่ไหนจะปีนไปหาอยู่ในโรงเรียนที่มีเวทมนต์และพลังวิเศษและพวกคนจะแปลประหลาดต่อให้พลังวิเศษจะไม่มีความสามารถจะไม่มาแต่เราฝึกฝนกันได้โรงเรียนที่เป็นโคตรประหลาดเรื่องอะไรขอให้ทิ้งไปให้ขาดและเตรียมเดินทางกับพวกเราตรงนี้
เดิมพันทุกสิ่งในชีวิตที่มีว่าความต้องการที่แท้จริงนั้นฉันจะเป็นแบบไหนสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนั้นไกลแค่ไหนจะคว้ามันเราจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวมากมายไปต่อด้วยกันถึงพรุ่งนี้
Mysterious High School.
ฉันนั้นอยากให้ เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปที่ไล่อยู่ที่เธอในวันนี้